หักเหลี่ยมจนเหลี่ยมหักตอนฆาตกรรมคดีพลิก
นี่มันคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายคนร้ายอยู่ในที่นี้แหละผมขอเอาชื่อของปู่ของปู่เป็นเดิมพัน แจกันนั่น
ผู้แจกันทรงสี่เหลี่ยมที่อาจมีสันสามารถใช้เป็นอาวุธต้องใช่แน่แน่
สวยดีนะครับซื้อที่ไหนเนี่ย
โว้ยนึกว่าพูดเรื่องคดี
อืม กรรไกรต้องกรรไกรเท่านั้น
โอ้ข่าวนี้ใช่แน่ๆของมีคมในห้องนี้มีแค่กรรไกรบนโต๊ะเท่านั้นคนร้ายจะต้องลืมไว้แน่นอน
ขอยืมเลยนะครับดึงไม่ออกรำคาญตัดด้วยกรรไกรไหม
โว้ยอะไรเนี่ยคุณนักสืบจริงจังหน่อยดิ
<laughs> ฉันก็แค่ทำให้คนร้ายตายใจต่างหาก ใช่ไหมคุณเอ
ไม่จริง
เลือดของผู้ตายและเหงื่อที่ตัวคุณอ่ะมันฟ้องอยู่
โอ้สุดยอดเฉียบคมไปแล้วครับพี่
ช่วยไม่ได้ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว เซอร์ไพรส์ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิด
นี่อะไรเนี่ยนี่เธอยังไม่ตายนี่
เราสองคนอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดเธอไงแต่เอดันเล่นใหญ่จ้างนักสืบมา
อ้าวมึงไม่ได้จ้างมาเหรอ
ฮะ
แล้วพวกมึงเป็นใครวะ
นักสืบที่เรียกมาไขคดีเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ยจ้าโทรตามดิ
ตอน
แกล้งเมาเป็นเหตุ
<laughs> ฉันใจดีกับเธอมานานได้เวลาแก้แค้นอย่างจริงจังแล้วนี่จะไปบ้านเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนสิลูกแม่ทำให้นะ
เอาเอาเฮ้ยเดินไปเดินมาไม่วะเวียนหัวโว้ย
เฮ้ย เงียบไปเลยฮะไม่โทรมาตามเลยหรือไงวะ เยี่ยมไม่ต้องล็อก
อะไรของมึงวะ
A few moments later.
เอ๊ะถอดใจไปแล้วหรือไงทำไมไม่โทรมาตามอีกนะ ลองโทรแกล้งไปแย่ๆหน่อยแล้วกันแกล้งทำเป็นเสียงเมาๆเปิดเพลงดังๆเอาให้รู้ว่าฉันใจแตกมั่วสุมบ้านเพื่อนเอาละเฮ้ยมึงเปิดเพลงดังๆดิเอาดังๆเลย
โอ้ยอะไรวะโทรศัพท์แทนที่ให้เบาเสียงดันมาบอกให้เพิ่มเสียงซะงั้น
เอออะไรวะกำลังเฮ้ยโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรมากหรอกแค่หกล้มหัวไปชนกำแพงเท่านั้นเอง
เฮ้ยจะออกจากบ้านดึกๆไปทำไมฮะอยู่ดีไม่ว่าดีโถ่เอ้ย
ก็แม่เป็นห่วงลูกน่ะโทรไปไม่รับแม่ก็กลัวลูกจะเป็นอะไร
เออขอโทษด้วยแล้วกันทีหลังฉันจะรับสายไปกลับบ้านได้แล้ว
จ้าจ้า
ทำไมต้องทำให้เป็นห่วงอยู่ด้วยแล้วไม่รู้อะ
ตอนหักเหลี่ยมเฉือนคอลเซ็นเตอร์
อ่ะฮัลโหลครับ
สวัสดีครับทางเราคือธนาคารฟ้าประทานคุณได้รับรางวัลใหญ่หนึ่งล้านบาท
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แต่คุณต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับขอชื่อนามสกุลเลขบัญชีและรหัสผ่าน
แต่เดี๋ยวขอชื่อกับนามสกุลคุณก่อนได้ไหมครับผมไม่แน่ใจว่าคุณมาจากธนาคารจริงๆอ่ะ
เฮ้ยทางเราไม่มีนโยบายเปิดเผยชื่อพนักงานครับตกลงจะรับรางวัลไหมหรือจะสละสิทธิ์
โอเคผมจะรับรางวัลแต่คุณต้องโอนเงินมาก่อนเพื่อเป็นหลักฐานว่าคุณพูดจริง
เออเอองั้นขอเลขบัญชีหน่อยครับ
อ่ะส่งไปแล้วครับ
เฮ้ยบัญชีม้าป่ะเนี่ยคุณคุ้นจัง
เออสิวะไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์คิดว่าฉันไม่รู้เหรอลูกไม้ของพวกแกน่ะ
หรือว่าแกก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าฉันจับแม่แกไว้แล้ว
ช่วยแม่
แม่แกหน่อยแต่ว่าพ่อแกก็อยู่กับฉันเหมือนกันเว้ย
ช่วยพ่อด้วยลูก
พ่อแกรู้ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหม
เสียงนี่มันพงศักดิ์ใช่ไหม
สมรงั้นเหรองั้นผู้ชายคนนี้ก็
ผู้ชายที่จับฉันมาก็
ลูกของเรา พวกเจ้าทั้งสองเป็นพี่น้องกัน
พ่อ
แม่จ๋า
มอบตัวเถอะนะลูกรับโทษออกมาเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างพ่อแม่ลูกอีกครั้ง
ได้ครับผมจะมอบตัว
ได้ครับผมจะมอบตัว
เฮ้ยยากชะมัดกว่าจะจับไปสองตัวนี้มาได้
เหนื่อยหน่อยนะครับผู้กองป่วนนรกแตกตอนแม่ฮะผมตกนรก สวัสดีครับไลฟ์สดนะครับมีในหนูเราจะมาเปิดกาชากันบนยอดเสาไฟนะครับเอ๊ะ
แม่ล่วงเฮ้ยเด็ก
เออที่นี่
นรกไงล่ะเจ้าน่ะถึง
รก ข้า มันลงทันทีต้องรีวิวเซ
เฮ้ย่จะไปไหนอะกรรมกร
ว้าวกระทะทองแดงระบบใหม่ไม่ใช้ฟืนแต่ใช้ไฟฟ้าปรับอุณหภูมิได้หลายระดับมาลองฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะครับ เอาแล้วก็ต้นงิ้วที่นี่ทางนรกปลูกเองน้ำทุกอันตัดแต่งด้วยมือโครงการวิญญาณต้นทำให้ต้นงิ้วงอกงามอีกาที่นี่ก็น่ารักนอนไปกันเองมากนอน
โอ๊ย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 อย่าอย่า
ว้าว figure art toy สาวน้อยโมเอะเต็มไปหมดเลยนี่มันนรกที่เอาไว้ลงโทษอะไรเนี่ย
เฮ้ย นั่นมันห้องทันยม
ไม่ไหวโว้ย
ใครก็ได้มาพามันกลับไปที
ไม่น่าเลยไอ้ลูกเวรกูต้องชดใช้ค่าเสาไฟเขาอีก
กลับมาแล้วครับแม่ รีวิวตกนรกหนึ่งวันจะเจออะไรบ้างไปดูกัน ตอนไม่หมดกรรม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่หมดกรรม ผมพญายมพิธีกรและหัวหน้ากรรมการกับนายยมทูตมือใหม่และนายนิรยาบาลจอมโหดวันนี้แชมป์แปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสมัยพร้อมจะป้องกันแชมป์แล้ว
มันยังเป็นแชมป์อยู่อีกเหรอวะ
แปดล้านสมัยยังไม่หมดกรรมเลย
และผู้ท้าชิงวันนี้ลุงสมาน
ผมสมานสารเสื้อตอนมีชีวิตก็ทำชั่วช้าสีผมทำเพื่อสีเมียของผมผมต้องกลับไปเจอเธอให้ได้
ลุงสมานจะมาในเพลงยาใจคนจน
เป็นแฟนคนจนต้องอดหน่อยเนาะอีกทีมีเงินทองสิ
พ่อพ่อพ่อพอได้แล้วพ่อชนะแชมป์แปดล้านสมัยไปเลย
สี
แปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสมัยต่างหาก ผมยังไม่ได้ร้องเลยไม่อยู่ตีทาม
คณะกรรมการทุกคนเห็นควรว่าจะให้รางวัลคนสู้ชีวิตก็คือการไปเกิดใหม่
ยินดีด้วยนะครับลุงได้ไปเกิดใหม่แล้วเจอกันอีกครั้งนะสิ ผีกลับมาแล้วสีของผี
โอ้ยเหยียบหอยทากอีกแล้วช่วงนี้เหยียบบ่อยเหลือเกินบ้าเอ้ย
โอ้และรอบนี้พี่จะเอาเพลงอะไรไปร้องละสิ
ตอนภาษานรกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้ยเอ็งอะอยู่ที่นี่ไป
มาใหม่เหรอถ้ามาอยู่ที่นี่ไม่รู้ภาษานายจะลำบากเอานะ
ภาษานรกอะรู้จักป่ะ
คูบาคาบูมูเดง
อะอะไรนะ โอ้ย
คูบาน่ะคือหินคาบูมูเดงคือมันกิ้งมาจากทับแกงไงล่ะ
อยู่ที่นี่ถ้านายไม่รู้ภาษานรกน่ะนายจะรู้ไหมว่าเขาจ้องจะเล่นนายอยู่
ครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าเซ็งบังรุงกังปิงปุงปังปิงปึงปังปุงปุงปิงปิงปังปิง
ทำไมพวกเองไม่ใช่คำปกติกันวะไหนพูดอีกทีดิ
เซ็งมังกังกังจิงจงจุงจิงจิงกุ้งปังปิงโอเคไหม
ก็ไม่เห็นเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
เออรอบนี้ทำบุญมาเยอะจังวะอ่าพวกเองเอาไปแบ่งๆกัน
วู้สมองแก๊กเซ็งกองสมองแกงมากเลยลูกพี่
ฮะสมองแก๊กเซ็งกองสมองแกง
อ๋อ มันแปลว่าขอบคุณน่ะ
เฮ้ยสเปซโดเซปันตะวันโน
เออแล้วไอสเปซโดเซปันตะวันโนนี่มันคืออะไรเหรอครับพี่
แปลว่ายมทูตมาแล้วให้รีบหนี
อ๋อ เอาเฮ้ย เฮ้ยบ้าเฮ้ยเราทำไมไม่ใช้คำพูดปกติกันแล้วโว้ย
คลิปนี้เกี่ยวกับความรัก
พอแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ตอนอยากได้สติกเกอร์
ประเพณีฝรั่งสิ้นเปลืองตุ๊กตาเนี่ยก็เก็บฝุ่นอีกสติ๊กเกอร์ก็นะสวยตรงไหนอ่ะกระพริบ ยังกับไฟศาลพระภูมิเลย
แม่ปัญญางั้นวันนี้เองก็ไม่ต้องเอาอะไรเลยสิ
ไม่เอาหรอกของแบบเนี้ยให้พวกเด็กๆมาเล่นกันไปแล้วกัน โธ่ไอ้พวกอ่อนต่อโลกทำเป็นดีใจเขาก็แจกให้ทุกคนนั่นแหละไม่ได้แจกแกคนเดียวสักหน่อยไม่อยากได้เว้ย เฮ้ยหมดหมดแล้วดิเฮ้ย
โอ้ยรัสเซียเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าแค่ทดสอบความแข็งแรงของเสาเท่านั้นเอง
ดีจังเลยนายเนี่ยช่วยโรงเรียนตรวจสอบโครงสร้างอีกแรงสินะ
สติ๊กเกอร์ล่ะเด็กแค่ทักเฉยๆเฮ้ยอาการชัดแบบนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกซื่อบื้อไอ้
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วไปแล้วนะ
เอ๊ะ เอ้าไปแล้วเหรอ โอ้ยวาเลนไทน์น่าเบื่อสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรจากมนฤดีเลยอาบน้ำดีกว่า
ไอ้ลูกคนนี้ถอดเสื้อให้ลงตะกร้าหน่อยเซ่ นี่สติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยโอ้โห มนฤดีแหมไอ้ปรัชญาลูกเราเนี่ยร้ายไม่เบานะ
ตอนลูกสาวคุณพ่อน่ะผมขอนะ
วันนี้เราต้องขอน้องบทกลอนจากพ่อตาให้ได้เลยสวัสดีครับพ่อ
ใคร
ผมจะมาขอ
ขอขออะไรขออะไรขอไข่ในเล้าเหรอ
ขอขวดของเราขอทุยขอลูกสาวกับพ่อเล่นสะเคิมเลย
ไม่ต้องถึงลูกพ่อก็สาวได้
นี่
สาวแบบนี้
ใช่สาวเชือกโวยพ่อลูกสาวหมายถึงลูกสาวที่เป็นคนนะ
ฮะ
ขอโทษครับพ่อพอดีผมลืมตัวไปหน่อยครับนึกว่าอยู่ที่บ้าน
คนโตหรือคนเล็กล่ะ
คนเล็กครับ
อ่านี่คนเล็กทีสามสามหนึ่งศูนย์
นี่มันคนเหล็กแล้วเล่นไม่เลิกเงี้ยสักปุ่นกับผมไหม
ได้เลยจัดให้นี่ดู
โอ้ยผมไหว้แล้วพ่อเลิกเล่นนาทีเถอะผมจะขอให้พ่อยกลูกสาวให้ผมได้ไหมครับ
ไอพ่อแก อ่ายกยกยก clean and jerk หรือ snatch
ไม่ใช่ยกแบบนั้นไม่คงไม่ขอมันแล้วขอเป็นโสดดีกว่า
อ่าโอเคโอเคไอ้หนุ่มข้าก็ดูว่าแกมีความอดทนมากแค่ไหนดูว่าจะดูแลลูกข้าได้ดีหรือไม่เท่าที่ดูก็ใช้ได้ใช้ได้
อ้าพ่อน้องบทกลอนต่อไปนี้เราจะได้เป็นแฟนกับน้องบทกลอนแล้วฮะอุ้ย พ่อครับนั่นใครอะครับ
อ๋อนั่นลูกสาวคนโตน้องบทเพลงพี่สาวบทกลอน
เอองั้นผมขอคนนี้แทนได้ไหมครับ
ออกไป
ตอนพรหมลิขิตสร้างได้ เชื่อไหม
หลบไประวังครับไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณมากนะ
เยี่ยมเป้าหมายต้องเพ่งเลย
อ๋อแมว อุ้ยแมวบ้าเอาเอาเอานี่
ว้าวคุณดูเป็นคนรักสัตว์นะคะ
เห็นสัตว์โลกแล้วใจผมมันต้องเรียกร้องให้เข้าไปช่วยจริงๆ
อุ้ยใช้แมวดุเกินไปอ่ะเกือบพลาดซะแล้วยังดีนะที่มีแผนที่สองใช้แมวเลียช่วยได้งั้นปล่อยคิวยายต่อได้เลย
ว้าวว้าวว้าวสุภาพบุรุษสุดๆมีน้ำใจแก่ผู้สูงอายุ
เห็นแล้วนึกถึงพ่อถึงแม่ที่บ้านเข้าไปช่วยก็กระไร
จะไม่เลย
แหม
อยู่
เจริญเจริญนะมาหนุ่มอุ้ยนี่แฟนเหรอเหมาะกันดีกับพ่อหนุ่มนะเนี่ย
ยังไม่ใช่แฟนกันหรอกครับยายก็แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับพูดไปเรื่อยเลยเราเนี่ยเขินนะครับเยี่ยมมากเป็นไปตามแผนเหลือแค่แผนสุดท้ายแค่นี้ก็เรียบร้อย
โอ้พี่แฟนสวยอ่ะขอยืมพาไปซิ่งหน่อยได้ปะ
ไอ้นี่คงเป็นคนที่จ้างมาสินะในการละอย่ามาซีเหลงนะน้องนี่นะแฟนพี่ไม่อยากเจ็บตัวก็ถอย
โอ้เดี๋ยวนะพี่ใกล้ถึงแล้วแผนเริ่มไปยัง
เฮ้ยนี่ไม่ใช่คนของแกเหรอเนี่ยและไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ย
อย่ามาทำว่าที่สามีฉันนะ
อย่าระบบอะไรครับเจ๊ผมยอมแล้วกัน
โอ๊ยอะไรเนี่ยนี่เราทำอะไรไปเนี่ยดูไม่เป็นกุลสตรีซะเลยนะ เย็นนี้ว่างไหมคะอยากชวนไปดินเนอร์ด้วยกันสักมื้อค่ะ
ครับได้ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ย้อนยุคมันยุ่งนะตอนหูยกระแส
อุมกะอากุบูตะอากุบะอา
โทษทีขอภาษาไทยหน่อย
อุกะผมหมายถึงประเด็นที่ทำให้เมืองกาลาซิโตเป็น Talk of the Town อุกะอุกะเรื่องดราม่าทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านซึ่งเกิดจากไดโนเสาร์ซิ่งส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน โอเคต่อขอเชิญคุณกุนตะอุกาอาฮาฮาที่เป็นผู้ร้องเรียน
ก็ไอแว่นแรปเตอร์มันส่งเสียงดังจนฉันแทบไม่ได้นอนเลยสิตีสองตีสามยังจะส่งเสียงดังอยู่นั่นแหละออกไปเตือนมันก็จะปล่อยแรปเตอร์ออกมากัดอย่างนี้มันได้เหรอต้องมาร้องเรียนพี่อุ่มนี่แหละ
อุ้ย
อูกาเสียงดังแล้วไงฮะฮะไปแต่งบนกระดูกบนหูเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่อุ่มผมเนี่ยนะแต่งคอแรปเตอร์เนี่ยก็ในที่ของผมไอ้โบ้มันก็แรปเตอร์ผมด้วยฝากไว้คริสคร
อุ้ยัแหม
บ
ดูท่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมรับนะครับแถมยังลามไปถึงกระดูกบนหัวสูอีกคุณจะว่าไง
นี่ทำผิดแล้วยังลามถึงกระดูกบรรพบุรุษข้าอีกนี่ยังไม่รวมไทรเซราทอปที่มาจอดขวางหน้าบ้านอีกนะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาเรื่องนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งลามไปเรื่องอื่นนะ
ผมพูดได้ไหมอ่ะ
อุ้ยใจเย็นก่อนนะ
ด่าอะไรก็ด่าได้นะแต่ด่าถึงน้องบึกสุดที่รักของกูนะเว้ยแค่อาหารเม็ดแต่ละมื้อเนี่ยแพงกว่าชีวิตสูอีก
เขาบอกว่าคุณน่ะมีค่าต่ำกว่าอาหารเม็ดไดโนเสาร์อีกนะ
ได้ยินแล้วเว้ย
เอาไง
เอ็งโยอยู่เลย
มาดิครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อนนะนะ โอ้ยเดี๋ยวผมขอคืนเวลาให้กับสถานีก่อนนะครับสวัสดีครับผมพอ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 
ตอนรุ่นก่อนน่ะเขาจีบกันแบบนี้
น้องบักกี้มีอะไรเหรอลูก
สอนวิธีให้ผมจีบหญิงดีครับ
สมัยพ่อนะจะจีบแม่ก็ต้องต่อโมเด็มต่อเน็ตแชทผ่านเพิร์ดเก้าแปด
เพิร์ดเก้าแปดคืออะไรอ่ะ
มันเป็นแชทน่ะคงเหมือนไลน์เฟซของสมัยนี้มั้ง
ไม่เอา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 เอาวิธีอื่นดิ
ถ้าเป็นสมัยปู่ก็นี่เลยส่งจดหมายโรยแป้งฟุ้งๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะขี้เกียจเกียจนะ
ไอ้ข้าถ้าชอบก็พาดกันไดพาหนีเลย
โยกนี้เดี๋ยวพ่อแม่เขาแจ้งความจับเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลองวิธีฆ่าสิ
โอ้เจ้าลองวิธีฆ่าดูใครใครจีบจีบ
ท่านบรรพบุรุษโคตรเงาสักราช
ไม่มีวิธีที่มันดีกว่านี้เลยหรือไง เย้เอาทีนี้แหละครับง่ายดีขอบคุณครับ
ข่าวเดือนเด็กชายคลั่งเอากระบองไล่ตีหัวผู้หญิงจบข่าว
ตอนที่คิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า
นี่คือสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่หรือจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรที่เราคาดไม่ถึง
หนูจะเอาตุ๊กตาเอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆด้วยด้วย
ลูกท่านอยากได้แต่มาลำบากพวกผมเนี่ยนะเฮ้ย
โอ้โหลูกป๋าอยากเล่นของเล่นเหรอลูกเดี๋ยวพ่อให้ทาสสร้างให้นะ อะไรนะอยากได้ตัวต่อโอ้ได้ได้ได้
ข้าบอกว่าเอาแต่ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนสี่เหลี่ยมเท่านั้นเว้ย
โอ้ต้องให้ผู้คนได้เห็นฝีมือลูกข้าทหาร
ครับท่าน
จงเอารูปวาดลูกข้าไปวาดบนทุ่งกว้างซะ
ครับท่านไอ้รูปเส้นยึกยึกยือๆเนี่ยนะ
อ้าวตีร้องไห้ทำไม
บ้าบ้าลูกไอ้ขามันแกล้งหนูอ่ะมันไล่เตะหนูอ่ะ
อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้อ่ะทหารพวกเจ้าจงไปสร้างกำแพงเอายาวๆเลยอย่าให้ลูกไอ้ขาดมันเข้ามาแกล้งลูกอ้วนอีก
ครับท่าน
ตอนนี้อ้วนต้องสร้างยาวไปถึงไหนวะเนี่ยลงน้ำเลยมั้ง
สิ่งเหล่านี้อาจถูกสร้างโดยมนุษย์หรือมนุษย์ต่างดาวแต่สิ่งก่อสร้างพวกนี้ล้วนสร้างมาเพื่อเหตุผลอันยิ่งใหญ่และสำคัญแน่นอน
ว่าว่าไม่ใช่ พรวิเศษพรวิเศษเห็นนะตอนสมุดวิเศษจดแล้วจริง
แจกข้อสอบเลยนะ
เวรละลืมไปว่าวันนี้มีสอบทำไงดีเอ๊ะอยากได้อะไรก็เขียนเลยขอได้จริงเปล่าวะเนี่ยงั้นก็ขอให้วันนี้ไม่ต้องสอบได้ไหมขอวันหลังได้ป่ะหนังสือยังไม่ได้อ่านเลย
หวังว่าห้องเราจะได้คะแนนมากกว่าห้องครูพิชิตนะ
เฮ้ยครูพิชิต
เมื่อกี้พูดว่าอะไรเห็นสีเด็กห้องฉันไม่มีวันแพ้ใคร กับมันพละศึกษา
ของจริงว่ะไม่ต้องสอบแล้วเว้ยงั้นขอให้ฉันรวยยิ่งกว่าบิลเกตฉ่ำยิ่งกว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กและมีเงินทับตัวแบบเจฟฟรีย์เบโซส
แกสินะคนที่หัวหน้าโอนเงินไปผิดบัญชีโอนคืนมาแล้วเว้ยเงินเดือนกู
เอ๊ะ เฮ้ยเงินอะไรผมไม่มีมือถือนะครับผมจะโอนยังไงอะ
งั้นแกก็ต้องมากับเรา
ผมยังเด็กอยู่นะครับช่วยด้วย
โอ้ยไอเด็กนั่นไงที่รวยที่สุดในโลกอย่าให้พวกมันได้ตัวไป
ไปคนแล้ว
จะขวางเหรอ
บัดไซ
เฮ้ยเฮ้ย รวยแบบนี้ไม่เอาแล้ว ดีนะแค่ฉีกกระดาษก็ยกเลิกได้งั้นถ้าอย่างนั้นฉันจะของโลกฉันจะเป็นที่หนึ่งของโลกเฮ้ย เอเลี่ยน นี่มันดาวอะไรอะ
การทดลองสังเกตพฤติกรรมมนุษย์บนดวงดาวอ้างว้างว่างเปล่าเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ที่หนึ่งแบบเนี้ยฉันไม่เอาสมุดอยู่ไหนช่วยด้วย
ตอนโจรมุมตึกกับตะเกียงวิเศษ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ไหวจริงๆลูกค้าก็ไม่ค่อยมีแย่ชะมัด
ฮัลโหลสวัสดีนะจ๊ะ
เฮ้ยยักษ์นี่หวะ
ก็ยักษ์ดีละจ้านึกว่าใครนึกว่าเป็นเดอะร็อกเลยอีนี่มีพรในสามข้อนะโปรดสั่งมาได้เลย
ได้เลยพรคลาสสิกมันต้องขอให้พรเพิ่มได้อีกมากๆหลายๆข้อหลายๆข้อ
อัพแพทใหม่แล้วพรนี้ขอมาได้แน่ๆจ้าอย่าละมบลบมากหมดไปหนึ่งข้อข้อสองว่ามา
ป้าเอ้ยเสียไปหนึ่งข้อยังเปล่าประโยชน์งั้นขอเงินในบัญชีร้อยล้านไม่สิพันล้านหมื่นล้านเลยก็ได้
สบายสบายจัดไปเลยนะจ๊ะ
โอ้โห สุดยอดสบายละไม่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งมานั่งปล้นคนมุมตึกอีกแล้วเอ๊ะดารากอแยกทางดาราขอดาราคอมือที่สามรีบดูก่อนโดนลบเอาเฮ้ยเถื่อนจ้านี่มันลิงก์เถื่อนนี่หวะข้อมูลส่วนตัวถูกดูดไปหมดแล้วโถ่ไม่น่าคลิกมั่วเลยกู
ข้อที่สามต่อเลยไหมว่ามาเลยนะจ๊ะ
ขอให้ไอ้พวกเลวๆที่ชอบหลอกลวงเอาของของคนอื่นไปเป็นของของตัวเองเนี่ยมันหายไปจากโลกสักที
ได้จัดไปเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยกูก็เป็นโจรเหมือนกันนี่หว่าไม่ไม่ cancel delete ยกเลิก
เคไหมสมน้ำหน้า
ตอนเทพเจ้ามังกรแปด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 
เฮ้ยตู้อะไรมาอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้วะจะเฮ้ย
ผู้ที่เรียกข้าเทพเจ้ามังกรแปดแปดออกมาคือเจ้างั้นเหรอ
จะใครอีกล่ะก็ยืนหัวโดอยู่คนเดียวเนี่ย
มีพรให้หนึ่งข้อจะขออะไรล่ะ
อ๋อพรเหรออืมขออะไรดีนะขอ
เงินเงินเยอะๆใช่ไหมอยากรวยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเงินเงินเงินก็ดีนะเอาดิเอาดิฉันน่ะอยากเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก
พรของเจ้าสำริดแล้วแต่จะต้องเข้าบ้านเขียวของข้าก่อนนะแอดมา
ฮะบ้านเขียวบ้านเขียวอะไรวะแล้วทำไมต้องแอดเข้ากลุ่มล่ะ
เพราะพรที่ข้าให้เจ้ามันต้องมีเงื่อนไขกันหน่อยเซ่แอดเข้าไปยัง
เออเข้าเข้าไปแล้วรูปมันคุ้นๆน่ะอ้าวแล้วแล้วไงต่อ
กรอกชื่อเลขบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเลขบัญชี
เฮ้ยแค่อยากจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกต้องใช้ข้อมูลส่วนตัวด้วยนะ
ถ้าอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิเฮ้ย
โอเคเยี่ยมมากแต่จะได้เงินก้อนแรกต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนหนึ่งล้านแต่เดี๋ยวก่อนเงื่อนไขพิเศษถ้าเข้ากลุ่ม วี ไอ พี จ่ายแค่สิบล้านจะได้เงินกลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว
ดูเป็นมิตรแปลกๆแต่ก็เอาวะ
หยุดนะ
เฮ้ยนี่แกแอบแจ้งตำรวจเหรอ
ตามมานานแล้วไอ้แก๊งแชร์แม่ชะมด
เฮ้ยนี่เราคุยกับมิจฉาชีพอยู่เหรอเนี่ยเกือบโดนหลอกแล้วเราขนลุก เฮ้ยมาไงเนี่ย
ตามตัวมานานแล้วไปเข้าคุกดาวนาเป็ก
โอ้ยเกมเลยกู
เฮ้ยถึงว่าละใจดีเหลือเกินไม่ชัดชัด
มึงก็มิดเหมือนกันแหละไม่ต้องพูดมาก
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน